กินดีหรือเปล่าไม่รู้ลองสั่งมากินดูก่อน เป็นตัววิตามินรวม1เม็ดเอาอยู่หลากหลาย สารอาหาร
เธอเนี่ยอาจารย์นภัสก็ฝากแม่ที่นู่นมันเป็นวิตามินอะไร
ได้
แม่ถามว่ากินแม่สำหรับแม่กินได้ไหมเขาบอกว่าได้
แบ็กมอร์ไบโอซีก็ดีมันก็เหมือนวิตามินซีไงตัวนี้เป็นวิตามินซี
เหรอ
กินได้วิตามินซีก็กระตุ้นภูมิคุ้มกัน
เออแม่จะได้กิน
เป็นหวัดเป็นอะไร
เออมันกินก่อนอาหารหรือท้องหลังอาหารนะ
ล้างอาหารสิ
หลังอาหารใช่ไหมเออ เดี๋ยวแม่ก็ตั้งไว้หัวนอนแล้วก็ถามเธอแล้วแม่ก็ลืมทุกที จะได้กิน
ฟอร์ดเขาอยู่บ้านเขาค่ะ กินก่อนเลย1เม็ด กินก่อนเลย1เม็ดสวยๆฉ่ำๆคนสวยต้องดูแลตัวเองด้วยวิตามินนะคะ วันนี้ มัน โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะเหลือเกิน โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะเหลือเกินค่ะทุกคนเราจะเป็นต้อง บำรุงความสวย ด้วยวิตามินนะคะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่สวยก็ไม่มีแฟนค่ะจบ
รูปเธอสวยไหม ใส่แล้วสวยไหมใส่แล้วดู ประพัดเขาบอกว่าดูดีเป็นคุณนาย แล้วเธอไปหาเสื้อให้เจ้าขาเสื้อ ก่อนตักบาตร
อะไรคะอะไรใครอยากดูปุ้มปุ้ย ใครอยากดูปุ้มปุ้ย ไอ้ป้อยมาคนอยากดูมึงอ่ะ อันนี้ทิ้ง อันนี้ไม่เอา เอาไปเลย ชีวิตจะแหลก ลานทุกคน ตอนนี้ร่างเหมือนจะแหลกลานแล้ว เหมือนจะแหลกลานแล้ว ร่างเหมือนจะแหลกลาน โอ้ย ไม่ไหวค่ะ ดิฉันไม่ไหวจริงๆค่ะ ร่างเหมือนจะแหลกลาน เดี๋ยวจะนอนค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ละ เดี๋ยว 20:40 ลงไลฟ์ละ ทุกคนก็พักผ่อนเหมือนกันนะคะขอบคุณที่เป็นห่วง ดิฉันพักผ่อนทุกคนก็พักผ่อนจบ เราจะพักผ่อนไปด้วยกัน <laughs> เราจะพักผ่อนไปด้วยกัน ดิฉันพักผ่อนทุกคนพักผ่อน เราจะพักผ่อนไปด้วยกัน ของเยอะไปหมดไปกรุงเทพแต่ละทีโอ้ย ไม่รู้อะไรนักหนา เต็มไปหมด แล้วก็แบบ ยัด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 ใส่เข้าไป ยัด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 ใส่เข้าไป ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เต็มไปหมดมีแต่ cleansing อะไรก็ขาดได้ขาด cleansing ไม่ได้เลย clean หน้าไม่สะอาด แล้วก็ใช้ได้อยู่ยี่ห้อเดียวตอนนี้ ยี่ห้ออื่นครับ ไลไม่ได้ใช้ไม่ได้ ไม่ไลฟ์หรอกเจ๊จ้ออ่ะ เจ๊จ้อไม่เลิศ ไม่ไลฟ์กับเน็ตไอดอลพยุหะคีรีค่ะ ไม่ไลฟ์กับเน็ตไอดอลพยุหะค่ะจบ ไอเน็ตไอดอลพยุหะไม่เลิศ ดูตลอดค่ะคุณแพรรี่โอเคดูตลอด ขอบคุณพี่เรืองวิไลนะคะ ทุกคนส่ง mini heart มาบ้างสิ ทุกคนส่ง mini heart มาบ้างสิ ไป mini heart mini ใจส่ง mini heart มาสักคนละอันไป ให้มัน ส่งของขวัญมา แบตหมด วันไหนไม่เห็นคุณแพรรี่ไลฟ์ FC เหงาถ้าไปกรุงเทพแบบจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่ามันไปทำงานแล้วพอว้ายขอบคุณพี่บุ๋ม <laughs> เลิศพี่บุ๋มเลิศแล้วพอไปทำงานใช่ไหมกลับมาเสร็จมันหมดพลังแล้วอะมันไม่อยากทำอะไรแล้วมันเหนื่อย มันใช้ energy เยอะเวลาไปออกรายการไปอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็ต้อง clean หน้า clean หน้าเสร็จก็ต้องหาข้าวกิน มันก็เลยแบบเหนื่อย เข้าใจปะ พอเหนื่อยปุ๊บมันก็อยากจะอยู่อยากจะนอนเฉยๆ หลับหรือไม่หลับไม่รู้แต่ขอให้ได้อยู่บนเตียง เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดแอร์ละเข้าไปในห้อง เปิดแอร์แล้วก็จะนอนเล่น แต่คิดว่าน่าจะหลับเร็ววันนี้เพราะว่า ไม่ วันนี้พักผ่อนน้อย นอนปัดนู่นปัดนี่เล่นสักแป๊บนึงแล้วก็น่าจะหลับ นะคะทุกคนเป็นคนหลับง่าย เป็นคนนอนง่ายตายยาก เกี่ยวอะไรกันวะ เป็นคนนอนง่ายตายยากค่ะจบ นอนง่ายตายยาก นี่เดี๋ยวเอาเข้าห้องอันนี้เอาเข้าห้องอันนี้เอาเข้าห้อง อึ๊บอันนี้เอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอาเข้า ขอบคุณแม่อ้อยนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีพี่ ชื่ออะไรสมนสเมนอะไรเนี่ย อึ๊บ สวัสดีค่ะ เนี่ยชอบอันเนี้ยชอบโบอันเนี้ย ทุกคนชอบโบอันเนี้ย ส่งของขวัญก็ส่งให้มันถูกกับคน คนสวยๆมันเหมาะกับโบสีชมพูเมื่อกี้นะ คนสวยๆมันเหมาะกับโบสีชมพูเมื่อกี้ มันเหมาะสมกัน คนสวยๆกับโบสีชมพูฉ่ำๆนะ ใช่ไหมพี่ชุลีพร พักผ่อนเยอะเยอะอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวนอน เดี๋ยวโอนตังค์ให้พี่ก๊อฟก่อน มีแต่รายจ่ายทุกคน เดือนนี้รายจ่ายเป็นล้าน ล้านสี่ ไม่เป็นไร คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก <laughs> เอ๊ะยังไง ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเอ๊ะคืออะไรยังไง 0880 0880 059 032คนขยันอยู่ที่ไหนก็เหนื่อยแต่ถ้าเหนื่อยแล้วมันได้เงินก็อยากเหนื่อยอยู่แต่ถ้าเหนื่อยเปล่าไม่เอาถ้าขยันแล้วไม่ได้อะไรไม่เอา นะเป็นคนมี mindset แบบนี้ ขยันแล้วได้เงินโอเค ยอมขยันยอมเหนื่อยแต่ขยันแล้วขยันไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทางที่ควรจะไปขยัน ขยันฟรีขยันเปล่าเงี้ยโอ้ยไม่เอา ถ้าจะขยันถ้าจะเหนื่อยก็ขอให้มันได้อะไรเป็นการเหนื่อยที่มีสิ่งตอบแทนรออยู่ ถ้าเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรไม่ขอเหนื่อยนะ ขอบคุณค่ะ เขามาติดรั้วกำแพงแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปดู โอ้ยพี่ทรัพย์สุวรรณสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอได้ของขวัญจากพี่ทรัพย์สุวรรณสักชิ้นก่อนเดี๋ยวจะลงไลน์ละ เดี๋ยวขอแบบให้ได้ของขวัญ เดี๋ยวได้ของขวัญจากพี่ทรัพย์สุวรรณก่อนพี่ทรัพย์สุวรรณ สปอนเซอร์ใหญ่มาแล้ว พี่ทรัพย์สุวรรณรอของขวัญจากพี่ทรัพย์สุวรรณอยู่นะคะส่งมาเลยค่ะ ส่งให้มันสมกับที่นานๆเข้ามาที ส่งให้มันสมกับที่นานๆจะเข้ามาสักทีนึง เปิดแอร์ก่อน แอร์กีอีแก่ ใช่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปดูเขาเอาต้นไม้มาลง ที่จริงก็ดื้อไปงั้นแหละทุกคน ไม่มีใครเขาทำหรอกปกติอ่ะก็คือ ปกติใช่ป่ะ ถ้าแบบว่า ต้นไม้เนี่ยมันต้องมาหลังปลูกบ้าน ก็แต่ดิฉันอยากให้มันมาตอนนี้ดิฉันก็สั่งตอนนี้เลย ดิฉันก็หางานให้ช่างทำ ดิฉันก็หางานให้ช่างทำ อันนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟค่อยมาเอา ในครัวจะรกนิดนึงนะคะทุกคน บ้านรกมาก อายเหลือเกินที่บ้านรก เพราะว่า มันยังไม่มีที่เก็บเป็นเรื่องเป็นราว มันก็ต้องเก็บแบบรกๆไปก่อน นะคะ อย่าว่ากันนะถ้าบ้านรก โอเคไหม พี่ทัพสุวรรณขอบคุณค่ะ พี่ทัพสุวรรณคนน่ารักของน้อง พี่ทัพสุวรรณนี่เขา support ฟอร์ด support ดิฉันนะ support ทุกคนนะพี่ทัพสุวรรณเนี่ยเขาดีจริง ใช่รกมากก็ดูสิเนี่ยมีแต่กองอะไร เอาก็ดูสิไม่รกยังไงดูดิ มีแต่กองอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอู้ซื้อมาก็ไม่ได้กินดูดิ ลืมเลยเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยว เก็บก่อน ดิฉันชอบมาเก็บมาเรียงไว้ก่อน เรียงไว้เก็บไว้ให้มัน เป็นประโยชน์ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งกลับจากกรุงเทพ เป็นคนที่แบบถ้าเห็นอะไรไม่เรียบร้อยแล้วก็จะแบบ จะหงุดหงิดสายตานิดนึงก็จะต้องแบบ โอ้ยปลานี่มันอันนี้แล้วนี่เดี๋ยว จัดการได้ละมันหลายวันละ หลายวันละจัดการ ทำลายหลักฐานก่อนมันหลายวันเหลือเกิน อันนี้ ถุงนี้ยังใช้ได้อยู่ เวลาไปกรุงเทพก็จะเอาของใส่ถุงนี้ไป คาวินคลายคาวินคลาย คาวินคลาย ผ้าปูหมดเหรอจะได้ซื้อ จะได้สั่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนเฝ้าหน้ากันนะปุ้ยเขาจะนอนเฝ้าหน้าห้องค่ะ ซื้อของมาเหมือนคนไกลตลาด ซื้อไม่ไกลหรือใกล้ก็ไม่ต้องจะไปทำไมหลายรอบล่ะ ไกลสิเข้าไปในตัวอำเภอเข้าไปทำไม แล้วน้ำก็กินไม่เหมือนชาวบ้านค่ะกินน้ำแร่อย่างเงี้ยต้องไปซื้อเซ็นทรัล ไปทำไมหลายรอบล่ะ ก็ต้องฉลาดสิใช้ชีวิตอะ หล่อนก็ไม่รู้หล่อนก็พูดไปเรื่อย หล่อนก็ไม่ตื่น เดี๋ยวกัน แป๊บนึงนะคะเก็บก่อน เก็บ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> ให้มันอยู่ที่มัน อันนี้ขยะ อะไร เดี๋ยวนี้อันนี้เอาใส่ขยะนั่น นี่ เอาใส่ ขยะ โอ้ยนอนเลย เก็บอันนี้เก็บเข้าห้อง อันนี้เก็บเข้าห้องอันนี้เก็บ
ปลาที่ไหนเธอทิ้งเลยเธอ
ทิ้งไปเลยมันนานแล้ว มันนานแล้ว
ต้มให้หมา
ได้หมดแหละแล้วแต่
เอาอยู่ในตู้เย็นแล้วก็เสียอะไรไม่ได้ต้มให้หมา
เอาไอ้ต้มแล้วเอาไปนะเดี๋ยวมันลืมอีกแล้วมันก็จะแช่อยู่ในนั้น แม่ก็จะเสียดายของ เสียดายของแล้วก็จะ ไม่เอาทิ้งไม่เอาทิ้งมันก็จะ หมักอยู่ในตู้เย็น แม่ใครเป็นบ้างคะหวงของ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเอาไว้ก่อนสรุปก็เอาไว้ก่อน ตลอดไป เอาไว้ก่อนเท่ากับตลอดไป โอเค เดี๋ยวดูกัน เอาหอมทีแล้วแม่จะนอนแล้ว โอ้ยแม่จะเข้าห้องนอนแล้วนะ แม่จะเข้าห้องนอนแล้วแม่จะเปิดแอร์นอนแล้วนะคะมาหอมทีเร็ว มาหอมทีเร็ว มาหอมทีนึง มาหอมทีนึงให้หอมทีนึงหอมกันยัง หอมยังเร็วเร็วมาตรงนี้ คิดถึงกันไหมเราอะคิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม ฮะคิดถึงแม่ไหม ไม่อยู่บ้านหลายวันคิดถึงแม่ไหม หืม โอ้
เธออาบน้ำแล้ว
ไม่อาบแล้วเพราะว่าอาบตอนมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งนั้นตอนนี้ พร้อมอย่างเดียวคือพร้อมที่จะนอนนะ ใคร เขานอนกับแม่ข้างนอก นอนกับแม่ค่ะไม่ได้ฝึกให้เขาอยู่ในห้องนอนจริงๆหมาไม่ควรอยู่ในห้องนอนนะคะเพราะว่ามัน มี เขาจะมีกลิ่นบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ของตัวเขา ดิฉันเป็นภูมิแพ้ด้วยไม่ได้ ก็ดีแล้วไม่ได้ฝึกให้เขานอนในห้องตั้งแต่เด็ก เขาก็จะนอนข้างนอกกว้างขวางไป ปิดก่อนปิดม่านก่อน ยังไม่นอนหรอกค่ะทุกคนเปิดแอร์ละรอแอร์เย็นก่อน รอแอร์เย็นก่อน ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้ลืมเปิด เครื่องฟอกเปิดเครื่องฟอกก่อน เครื่องฟอกสำคัญที่สุด สำหรับคนเป็นภูมิแพ้อย่างเรา โอ้ย สวรรค์ สวรรค์วิมาน
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร
ทำอะไรอยู่
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
กำลังว่าจะ sleeping ก็เลยแบบ
โอ้ยรีบอะไรเร็วจัง
โอ้ยเพิ่งมาถึงบ้านนะ
มีคนอยากเจอ
ไม่ไหวแล้ว อะไรนะ
มีคนอยากเคลียร์
ใคร ไม่ต้องไปแซวยายแล้วไม่ต้องไปแซวเขาเลย
ยาย ยายยายนี่
หาเรื่องแซวเขาเป็น ยายสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะยายคิดถึงหนูไหมคะ
ยายคือดอลวอง